ຄິດຮອດເຈົ້າສຸດໃຈ ດຶງເອົາໄວ້ໄດ້ພຽງກາຍ ຕື່ນຈາກຝັນຫຼັງຄວາມຕາຍ ລືມໄປວ່າບໍ່ມີເຈົ້າຢູ່ຂ້າງກາຍ ຂ້ອຍຕ້ອງທົນຈົນດຽວດາຍ ຄິດເອງວ່າຍັງມີເຈົ້າຢູ່ຂ້າງກັນ.
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่ง สปป.ลาว แล้วก็ FC ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมารีแอคชั่นเพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมารีแอคชั่นในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลงฝันหลังความตายค่ะ ก็ร้องโดย ARKONG นะคะ แล้วก็ฟีเจอริงกับ MCTHONG ค่ะ ถ้าเกิดว่าเมย์พูดชื่อผิดไปนะคะ เมย์ก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ เพลงนี้นะคะ ก็เป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยมาได้ไม่กี่วันเองนะคะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุ 100 ล้านวิวเลยค่ะ เพลงนี้นะคะจะเพราะจะซึ้งแค่ไหนนะคะ มีแง่คิดทัศนคติดีๆอะไรในเพลง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้อง แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปนะคะ ก็จะเป็นช่อง ARKONG เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการรีแอคชั่นเพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ฝันหลังความตาย เศร้าเนาะ ไม่มี MV นะคะ เพลงนี้เนาะ
ເຫຼືອພຽງເງົາເອົາໄວ້ ຢ່າໃຫ້ໃຜນັ້ນຄຽງກາຍ ຄິດຮອດເຈົ້າສຸດໃຈ ດຶງເອົາໄວ້ໄດ້ພຽງກາຍ ຕື່ນຈາກຝັນຫຼັງຄວາມຕາຍ ລືມໄປວ່າບໍ່ມີເຈົ້າຢູ່ຂ້າງກາຍ ຂ້ອຍຕ້ອງທົນຈົນດຽວດາຍ ຄິດເອງວ່າຍັງມີເຈົ້າຢູ່ຂ້າງກັນ.
ແມ້ຂ້ອຍສິ້ນໃຈໄປ ກໍຄົງບໍ່ມີເຈົ້າຂ້າງກາຍ ຂ້ອຍຄິດວ່າຝັນໄປ ທີ່ຈິງເຈົ້ານັ້ນໄດ້ຈາກໄປ ຈາກວັນເປັນເດືອນ ຄືນວັນຜັນປ່ຽນ ແຕ່ພາບຂອງເຈົ້າມັນຍັງຄົງໝູນວຽນ ຂ້ອຍຍັງຈື່ໄດ້ໃນທຸກຖ້ອຍຄຳ ຄິດເຖິງຄຳເວົ້າ ແລະທຸກການກະທຳ.
ເຫຼືອພຽງເງົາເອົາໄວ້ ຢ່າໃຫ້ໃຜນັ້ນຄຽງກາຍ ຄິດຮອດເຈົ້າສຸດໃຈ ດຶງເອົາໄວ້ໄດ້ພຽງກາຍ ຕື່ນຈາກຝັນຫຼັງຄວາມຕາຍ ລືມໄປວ່າບໍ່ມີເຈົ້າຢູ່ຂ້າງກາຍ ຂ້ອຍຕ້ອງທົນຈົນດຽວດາຍ ຄິດເອງວ່າຍັງມີເຈົ້າຢູ່ຂ້າງກັນ.
เศร้ามากๆเลยค่ะ คนรักเขาตายไปอะเนาะ เศร้าเลย เหมือนกับเจ้าเนี่ยยังอยู่ข้างๆเนาะ
เหลือเพียงเงาเอาไว้ อย่าให้ไผนั้นเคียงกาย คิดฮอดเจ้าสุดใจ ดึงเอาไว้ได้เพียงกาย ตื่นจากฝันหลังความตาย ลืมไปว่าบ่มีเจ้าอยู่ข้างกาย ข้อยต้องทนจนเดียวดาย คิดเองว่ายังมีเจ้าอยู่ข้างกัน
คือเจ้าได้จากไปแล้วอ่ะแต่ว่าเจ้ายังอยู่ในความรู้สึกตลอดเลยเนาะแบบไม่คิดว่าเจ้าอ่ะห่างกันเลยอ่ะ นี่นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงฝันหลังความตายค่ะโอ้โหเพลงนี้นะคะเศร้ามากๆเลยค่ะนักร้องเขาสื่ออารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะถึงแม้ว่าเพลงนี้นะคะเขาจะไม่มี MV ให้เราดูนะคะแต่ว่าสื่อเพลงที่เขาสื่อออกมาให้เราฟังอะค่ะค่อนข้างที่จะเศร้ามากๆเลยนะคะเหมือนกับแฟนเขาตายไปแล้วอะเนาะแล้วแบบ คือมันเหงาคิดถึงจนสุดใจเลยอะคือความทรงจำของเจ้าเนี่ยยังอยู่ตลอดเลยอะคือไม่มีใครมาแทนได้เลยจริงๆนะคะถึงแม้ว่าจะเหงาถึงแม้ว่าจะเดียวดายนะก็คือเหมือนกับ ไม่มีเจ้าข้างกายแล้วว่าถึงตัวเองจะตายไปเนี่ยก็คงจะไม่มีเจ้าข้างกายเหมือนเก่านะคะก็คือคนมันรักกันนะเนาะคือมันตายจากกันไปแบบนี้แล้วนะคะก็คือมันเศร้าอ่ะเศร้าจริงๆเลยค่ะแบบ เขาสื่ออารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีเนาะคือถ่ายทอดความเศร้าความคิดถึงความรักที่ยังมีอยู่นะคะคือไม่มีใครมาแทนที่ได้เลยเนาะเหมือนกับฝันไปจริงๆเลยค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ความฝันมันเป็นเรื่องจริงอะเนาะเศร้ามากๆเลยค่ะก็ขอให้อยู่กับตัวเองให้ได้นะคะเข้มแข็งเข้มแข็งนะคะก็คนเราเนาะมันเป็นวัฏจักรของชีวิตนะคะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะก็ต้องทำใจไว้ค่ะไม่วันใดวันหนึ่งเราก็ต้องตายจากกันอยู่ดีนะคะเมย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่เศร้ามากๆเลยค่ะซึ้งกินใจเลยนะคะก็เป็นเพลงที่ปล่อยมาได้ไม่กี่วันเองนะคะเมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะปังปังปุริเย่ทะลุ100 ล้านวิวเลยค่ะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องนะคะกดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของน้องแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องนะคะผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะกดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทุกคนเลยนะคะทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปค่ะถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะเพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้นะคะเมย์ก็จะทยอย reaction ให้ฟังค่ะ คลิปนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมเสียงมันถึงเบาลงค่ะ คือมันไม่สนุกอะเนาะ มันเศร้าอะค่ะ ก็เลยแบบ คือพูดมาก็มันไม่สนุกตามเลยค่ะ แต่มันกินใจจริงๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย โชคดี
ຄິດຮອດເຈົ້າສຸດໃຈ ດຶງເອົາໄວ້ໄດ້ພຽງກາຍ ຕື່ນຈາກຝັນຫຼັງຄວາມຕາຍ ລືມໄປວ່າບໍ່ມີເຈົ້າຢູ່ຂ້າງກາຍ ຂ້ອຍຕ້ອງທົນຈົນດຽວດາຍ ຄິດເອງວ່າຍັງມີເຈົ້າຢູ່ຂ້າງກັນ.
ແມ້